วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนและเพิ่มฐานข้อมูลบน Nextto POS กันนะคะ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ Play Store จากนั้นค้นหาคำว่า Nextto จะพบกับแอปพลิเคชัน Nextto POS ให้กดติดตั้งได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่คำว่าลงทะเบียน จากนั้นให้ทำการกรอกอีเมล รหัสผ่าน รหัสองค์กร และเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้จะใช้เพื่อเข้าสู่ระบบในครั้งถัดไปค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้กดยืนยัน จากนั้นจะมีป๊อปอัพแจ้งเตือนให้เราเข้าไปกดยืนยันการลงทะเบียนในอีเมลค่ะ เมื่อเราทำการยืนยันการลงทะเบียนบนอีเมลเรียบร้อยแล้ว ให้กลับมาที่แอปพลิเคชันอีกครั้ง และทำการกรอกข้อมูลเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการยื่นรายการแพ็กเกจ โดยไปที่เมนูการตั้งค่า กดรายการแพ็กเกจ กดเครื่องหมายบวกที่มุมขวาบน จากนั้นจะพบกับรายการแพ็กเกจของ Nextto POS ค่ะ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุด หากเราได้รับ promo code จากสำนักงานบัญชีหรือกิจกรรม ให้ติ๊กที่คำว่ามี จากนั้นกรอกรหัสที่ได้รับมาและกดตรวจสอบ หากรหัสถูกต้องระบบจะขึ้นแจ้งเตือนว่า successful ค่ะ แต่ถ้าไม่มีรหัสให้ติ๊กที่คำว่าไม่มี เรียบร้อยแล้วให้กดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ตรงรายการแพ็กเกจให้กรอกเป็น สิบสอง เดือนค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุด และกดเริ่มต้นใช้งาน ก่อนเริ่มใช้งานระบบ เราจะต้องมีฐานข้อมูลก่อน โดยจะเริ่มที่การสร้างฐานข้อมูลกิจการค่ะ ไปที่เมนูการตั้งค่า และกดเลือกข้อมูลกิจการ จากนั้นให้ทำการกรอกข้อมูลของกิจการเราให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ชื่อกิจการหรือชื่อบุคคล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล วันที่เริ่มใช้ระบบ ซึ่งก็คือวันที่เริ่มใช้งาน กำหนดระบบภาษีของกิจการ ทั้งระบบภาษีมูลค่าเพิ่มและรูปแบบภาษี สุดท้ายจะเป็นที่อยู่ของกิจการค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้กดเครื่องหมายถูกที่มุมบนขวามือได้เลยค่ะ ถัดไปจะเป็นการเพิ่มฐานข้อมูลสินค้าและบริการนะคะ ให้ไปที่เมนูฐานข้อมูล กดเลือกสินค้าทับบริการ จากนั้นกดเครื่องหมายบวกที่มุมบนขวามือได้เลยค่ะ ระบบจะแจ้งเตือนว่าเราต้องการเพิ่มข้อมูลสินค้า บริการ หรือวัตถุดิบ โดยในตัวอย่างนี้จะเป็นการเพิ่มสินค้านะคะ จากนั้นให้ทำการกรอกข้อมูลของสินค้าชิ้นนี้ให้เรียบร้อย Nextto ของเรารองรับการเพิ่มสินค้าด้วยรหัสบาร์โค้ดด้วยนะคะ หรือจะเพิ่มด้วยการกรอกข้อมูลลงไป โดยข้อมูลที่เราต้องระบุลงไปนั้นได้แก่รหัสสินค้า ชื่อสินค้า หน่วยซื้อ หน่วยขาย ราคาซื้อ และราคาขาย เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้กดเครื่องหมายถูกที่มุมบนขวามือได้เลยค่ะ ถัดไปจะเป็นการเพิ่มฐานข้อมูลของผู้ติดต่อนะคะ ให้ไปที่เมนูฐานข้อมูล กดเลือกผู้ติดต่อ จากนั้นกดเครื่องหมายบวกที่มุมบนขวามือค่ะ ให้ทำการกรอกข้อมูลของคู่ค้าเราลงไปได้เลยค่ะ โดยจะเริ่มตั้งแต่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี รหัสผู้ติดต่อ ชื่อ เบอร์โทร อีเมล และที่อยู่ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วกดเครื่องหมายถูกที่มุมบนขวามือได้เลยค่ะ เมื่อเราเพิ่มฐานข้อมูลครบถ้วนแล้วก็สามารถเริ่มใช้งานเมนูแคชเชียร์และเริ่มสร้างเอกสารได้เลยค่ะ